ดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน combo venom นะครับมีกันอยู่สามสี่ combo นะเออก็ไปดูกันเลยโคตรจะแรงนะแบบ คนยี่ห้า M สอนตัวตึงเลยก็ใครที่มาดูแล้วก็ยังไม่กดไลค์กดแชร์สักอย่าลืมกดให้ผมแชร์ในกลุ่มบริการคนตาบอดด้วยนะครับของที่จะใช้ครับในการ combo นะผมจะใช้เป็นสแวนการ์เซนนะครับ แล้วก็ stat เป็นเออสายผลนะครับเนี่ยครับก็ไปไปไปเริ่มดู combo เลยนะครับก็ combo ที่หนึ่งนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ ถ้าโดนจังๆ ก็เดี๋ยวไปดู combo ที่สองกันเลย อันนี้เป็น combo ที่สองนะครับ ไปดูกันเลยนะเดี๋ยวมันมันจะคล้ายๆ combo แรกนะครับ แต่ไม่เหมือน อุ้ย one shot ไอ้เวอร์ก็เดี๋ยวไปดู combo อีกสอง combo นะมันเป็นเออเออใช้หมัด electric claw ครับ ไปดูกันเลยอ่ะคนดูก็อันนี้เป็น combo ที่สามนะครับ จะใช้หมัด electric claw นะ ไปดูกันเลย เกือบตายนะคนดูเลือดเหลือประมาณนั้นอ่ะ ก็เดี๋ยวไปดู combo ที่สี่กันเลยนะครับ combo ที่สี่นะครับ ก็จะคล้ายๆ combo เมื่อกี้ครับก็ดูกันเลย ก็เกือบตายนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์เป็นกลุ่มเป็นการคนตาบอดของผมเป็นสกอร์กูเลยนะครับ ก็ <coughs> ก็สำหรับนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ไอ้ไก่
บ๊ายบาย